คนเราอะไม่ต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลาค่ะ ถ้าไม่ใช่แฟนกันอะ โอ้ แคปไว้แหละลงทวิตเตอร์ไว้เนี่ย คุณ เดี๋ยวผมลงทวิตเตอร์ดิคุณ เนี่ย ตัดแล้วเนี่ยเมื่อกี้ก็หยุด pause แล้วใช่ไหมหยุด pause คลิปแล้วก็เอาลงแล้ว รู้ผมรู้ พี่ยินอยู่กับพี่ไหม อยู่กับพี่วอค่ะ ให้ผมพูดไปเรื่อยให้ผมพูดไปเรื่อยอะ แคปไปลงทวิตไหมเนี่ยอันแน่ๆผมพูดไปเรื่อยจริงมันไม่ได้มีมูล ไม่ได้มีมูลความจริง คือแบบ พูดออกไปเองแต่มันไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ พี่วอก็อยู่ของพี่วอพี่หยินก็อยู่ของพี่หยินแต่ละคนมีบ้านแต่ละคนไม่ต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลาใช่ไหมล่ะทุกคนมีบ้านหยินมีบ้านวอมีบ้าน อยู่ด้วยกันทำไม อ่ะโอนมาเลยเดี๋ยวผมพูดให้เดี๋ยวผมอยากรู้อะไรบอกอยากรู้อะไรบอกมาเลยโอนมาโอนมาจดเลขบัญชีหรือยัง กรุงไทย ลาเล่นกล้องวงจรปิดเท่าไหร่ กล้องวงจรปิดผมขอสักแบบ ตอนนี้คนดู 4,000 ผมขอคนละ20 บาท ผมปล่อยกล้องวงจรปิดเลย <coughs> แล้วก็กล้องวงจรปิด บ้านผมเองค่ะ spoil สิ่งที่อยู่โอ้โห spoil สิ่งที่อยู่ในกล้องวงจรปิดคือ <coughs> พูดไม่ได้ ใช่ไหมล่ะเดี๋ยวแบบ แปะเลขบัญชีเลยเนี่ยคุณก็ ผมก็โดนด่าอีก เนี่ยตอนเนี้ยอยู่กันเต็มเลยแต่ตอนเนี้ยพิมพ์กันสนุกเลยแต่พอผมโดนอ่ะ ไม่มีใครเลยจ้าอยู่โดนคนเดียวจ้า
I'm so